สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการบวกการลบเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากัน เมื่อพร้อมกันแล้วไปชมตัวอย่างกันเลย การบวกการลบเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากัน ตัวอย่างที่หนึ่ง เศษสี่ส่วนเก้าบวกเศษหนึ่งส่วนเก้า วิธีทำ นำเศษสี่ส่วนเก้าบวกเศษหนึ่งส่วนเก้าจะเท่ากับ การบวกเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากัน วิธีการให้นำตัวเศษมาบวกกันได้เลย ส่วนตัวส่วนยังคงเดิม คือเอาสี่บวกหนึ่งส่วนด้วยเก้า จากนั้น สี่บวกหนึ่งได้เท่ากับ ห้า ส่วนด้วยเก้า ดังนั้นข้อนี้จึงตอบเศษห้าส่วนเก้า มาชมตัวอย่างลบกันครับ ตัวอย่างที่สอง เศษเจ็ดส่วนสิบห้า ลบเศษสองส่วนสิบห้า วิธีทำ จากโจทย์นำโจทย์มาตั้ง เศษเจ็ดส่วนสิบห้า ลบเศษสองส่วนสิบห้า เท่ากับ การลบเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากัน สามารถทำได้โดยนำตัวเศษมาลบกันได้เลย ส่วนตัวส่วนยังคงเดิม คือ เศษเจ็ดลบกับเศษสองส่วนด้วยสิบห้า นำเจ็ดลบสองได้เท่ากับ ห้า ส่วนยังคงเดิมคือสิบห้า แต่คำตอบในข้อนี้จะเห็นได้ว่ายังไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำ เราสามารถทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้โดยการนำแม่ห้าสูตรคูณแม่ห้าตัดทั้งเศษและส่วน โดย ตัดห้า ได้หนึ่ง เอาสิบห้าหารกับห้า ได้สาม ดังนั้นข้อนี้จึงตอบเศษหนึ่งส่วนสาม สำหรับการบวกการลบเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากัน ขอจบไว้เท่านี้ สวัสดีครับ